สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 หลวงพ่อวราเตือนระวังภัยพิบัติโรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวราพระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานคร เรียกว่าเป็นธรรมเนียมเมื่อใกล้เข้าสู่ปีใหม่ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของดวงชะตาของชีวิตคนและดวงเมืองรายการไทยรัฐทอล์กทำซีรีส์ดวงเมืองปี 2567 ให้ได้รู้และระวังก่อนใครเพื่อตระเตรียมว่าในปีหน้าเราอาจจะต้องเตรียมพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งพระอาจารย์วรา แนะข่าวว่าเตือนสติรัฐบาลโรคใหม่อุบัติขึ้นและระวังพายุภัยพิบัติจากน้ำที่อาจจะรุนแรงถึงขั้นน้องๆของสึนามินั่นเอง ซึ่งพิธีกรถามว่าปี 2567 ภาพรวมประเทศไทย ต้องระวังอะไรอย่างมีสติบ้างครับ พระอาจารย์ตอบว่าพายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบอิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบคนตายเป็นว่าเล่นสงครามจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่รบกันหรอกที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรเพราะประเทศเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครองส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสองและต่อไปมีคนที่สามมีอีกนะ เมื่อก่อนเรามี8พรรคจะมีเพิ่มเป็น12พรรคมีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้านและต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเองอยู่ครบเทอม4ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ประเด็นถัดมาโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ระวังพวกยุงให้มากที่สุดระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันมีเพิ่มขึ้นรัฐบาลต้องดูแลต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้วต่อไปในอนาคตจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบดูดวง 2567 โหรโสรจะทำนายสยอง สงครามไฟปีแห่งการก่อการร้ายที่แรกที่เดียว นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจะนวลอยู่นักทำนายเรื่องร้ายที่ขึ้นชื่อเรื่องของความแม่นยำและน่ากลัวที่สุดของประเทศทำนายดวงปี 2567 สยองมีดาวโคจรย้ายเรือนพบว่าเกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกมีสงครามก่อจลาจลน้ำท่วมภัยพิบัติสึนามิพายุกระหน่ำเตือนไว้ดีที่สุดนอสตราดามุสกล่าว เมื่อถึงประเด็นแผ่นดินไหวสึนามิพายุกระหน่ำ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆหลายแห่งทั่วโลก จะส่งผลให้แกนโลกเอียงมากขึ้นทำให้ขั้วโลกเข้าหาดวงจันทร์มากยิ่งขึ้น การละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกมีอัตราเร็วมากขึ้น ทำให้ปริมาณน้ำบนโลกเพิ่มขึ้นและเกิดน้ำท่วมไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะพื้นที่ในประเทศไทยตามบริเวณที่ติดหรือใกล้กับทะเล นอกจากน้ำทะเลสูงขึ้นเริ่มเข้าท่วมพื้นที่ชายฝั่งแล้ว มหันตภัยที่จะเกิดตามมาก็คือทั้งสึนามิ หรือพายุล้วนจะมีอัตราการเพิ่มขึ้นและมีความรุนแรงยิ่งขึ้นตามไปด้วย เกิดพื้นดินถล่มและทรุดตัวไปทั่วประเทศไม่เว้นแม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผ่าดวงเมืองวิกฤตประเทศไทยหลังเลือกตั้ง 2566 ชี้ความวุ่นวายยังไม่จบ ดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเราเพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งปี 2566 ไปเมื่ออาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 มาไม่นานนี้เอง ล่าสุดทางด้านของซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง 2566 โดยใจความระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้งแต่ความวุ่นวายยังไม่จบเพราะเดือนเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้งศัตรูอีกทั้งเจอดาวมฤตยูและตกทูตมรณะเหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลายถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกาย และวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะ ถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความตายความหายนะแตกแยกรุนแรงให้ร้ายทำลายดวงเมืองจากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ผู้มีอวิชชาทำลายให้เกิดความแตกแยกดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงแตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลงชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิงครอบงำหลายคนรอดหลายคนไม่รอดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดีความชั่วลุ่มหลงในสิ่งที่ตนทำสวนทางส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลก ทั้งกลียุคความปั่นป่วนของบ้านเมืองจากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหวเพลิงไหม้ทำลายก่อให้เกิดการ ปะทะรุนแรงขัดแย้งแตกแยกหมอปลายเตือน3วันก่อนปีใหม่ต้องระวังส่วนปี 2567 เรื่องใหญ่ระวังของมีปีก Facebook ตี 10 at 10 Day เผยคลิปการสัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบซึ่งมีการเปิดคำทำนายในรายการตี 10 Day เมื่อถามถึงปีใหม่จะมีอะไรไหม หลังปีใหม่ปีหน้าจะมีอะไร หมอปลายระบุว่าให้ระวังดีกว่าอย่างแรกช่วงก่อนวันที่1วันเลขคู่ประมาณ 28 29 30 ทั้ง3วันนี้จะมีเหตุการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับเวทีหรือเครื่องเสียงที่มีปัญหาและมีคนเจ็บ เน้นในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร สำหรับในประเทศจะมีเปลวไฟไฟไหม้แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่าไม่ใช่กรุงเทพเป็นเรื่องของโรงงานหรือสถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ จะมีเรื่องไฟเป็นหลักก่อนที่จะเข้าสู่ปีหน้า ถามถึงแล้วปีหน้าปี 2567 ทั้งปีหมอปลายตอบว่าปีหน้าเรื่องใหญ่หลังมกราคมจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆอะไรที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของที่มาจากของมีปีก ของบินได้อะไรที่มีปีกเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายเกือบทั้งหมด ระวังเรื่องของเชื้อโรคถ้าหลังจากนี้มีวัคซีนใหม่ต้องฉีดโหรฟองสนานเผยเค้าโครงชีวิตปี 2567 ลัคนาสถิตราศีเมษไขว่คว้าโอกาสทอง โหรฟองสนานเปิดเผยคำทำนายผ่านบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 502 โดยฟองสนานจามรจันทร์ เค้าโครงชีวิตปี 2567 ลัคนาสถิตราศีเมษไขว่คว้าโอกาสทองเพื่อพลิกสถานะทางเศรษฐกิจ ตลอดปีใหม่ 2567 ในบรรดาเรื่องร้ายดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตและตลอดเวลานั้นเหตุการณ์ใหญ่ที่มีเค้าลางจะเกิดในชีวิตของท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษตลอดปีคือเกณฑ์ที่ 1 ขึ้นอยู่กับฝีมือพวกท่าน ว่าจะทำได้ดีหรือไม่ คือเข้าสู่ปีที่ 3 ใน 7 ปีการปฏิวัติใหม่สถานะทางเศรษฐกิจ การทำมาหาได้ครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวในชีวิตที่เริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม 2565 วงเล็บ มฤตยูจรศูนย์ เดินในราศีพฤษภภพที่ 2 กดุมภะแรงหมุนด้านดีคือเกณฑ์จากดาวนี้วงเล็บมฤตยู เป็นตัวแทนโชคลาภความสำเร็จโดยรวมของชีวิตพวกท่านมาตั้งแต่เกิดแล้วฉะนั้นหวังว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะทำได้ดีวงเล็บ แต่ละท่านแตกต่างกันไปตามลีลาชีวิตและระดับวาสนา เกณฑ์ที่ 2 ออกแนวดีมากกว่าร้ายตลอดทั้งปี เพื่อช่วยเสริมการปฏิวัติใหม่ทางเศรษฐกิจก็คือมีโชคงานหลักและมีโอกาสได้งานพิเศษ รายได้พิเศษ เสียอะไรกลับไปสู้และจะได้กลับมา เพียงแต่จะในรูปแบบไหนตามโฉลกลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย วงเล็บ พระเสาร์จร 7 เดินในราศีกุม พบลาภะ เช่นไม่คิดว่าจะได้ต่ออายุงานก็ได้ต่อเป็นต้น เกณฑ์ที่ 3 ตั้งแต่ต้นปีถึง 30 เมษายน 2567 พวกท่านส่วนใหญ่วงเล็บมียกเว้น ได้โชคได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงิน ได้ทุนแบบนุ่มๆ สุขภาพดีขึ้น รู้สึกมีความสุขสดชื่น มีความนึกคิดไปในทางที่ดี สมองแจ่ม ได้บวชหรือได้เรียนต่อ ได้เดินทางไกลไปในที่ใฝ่ฝันไว้ และหากมีเรื่องกับใคร ผู้ใหญ่กว่าจะช่วยเหลือตามโฉลก ผู้มีศักดิ์จักบีทา ภายหลังจึงราชา ให้ลาภคนยำเกรง วงเล็บ พระหัสบดีจรทับลัคนา มีส่วนน้อยของพวกท่านที่ยกเว้น จะออกแนวร้ายมาก พฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร ต้องมาคะ ชื่อปัสสาวะชีโว เช่นเจ็บหนัก เกิดเรื่องเสียหายใหญ่โต เช่นคู่ครอง ลูกหลานบริวารพลัดพราก กระจัดกระจาย พลัดก็มี